Two hours later.
ผม สวัสดีครับไอ้ ขึ้นต้นด้วยชื่อนี้มีเฮียอะไรดีแน่นอนนะฮะวันนี้
เย็น
ครับอยากดี เนอกันนี้ไหน วันนี้เลย แหมอยากจะดื่ม
Five minutes later.
ผสมด้วยผสมแล้วดูด
ไปมันนี่ร้อนมามีนามาไปไปแอล
อืม
งอนน้อยบอกเลยว่าถ้ามึงแดกไปมึงอาจจะ
เทนระบบ เอาครับ
เผาไอ้ตุ๊กโบไอ้ตุ๊กตาฮะ มาถึงก็เอาเลยฮะ
Five minutes later.
เดี๋ยวโชว์ให้เด็กมันดูโหเอ็มร้อยแค่นี้ไปกลัวเลยวะ
Five minutes later.
เดี๋ยวแจ็คกี้ก็โชว์สี่แก้วคอยดู
อืม
ชิวอยู่แล้วเราชิวๆอยู่แล้วไง
อ่านะเออ
โคตรสุดจัดไป very good เป็นไงน้องๆเฮ้ยแจ็คกี้เฮ้ยแจ็คกี้เฮ้ยลงบาลรถเฮ้ย
Five minutes later.
ไปเลยแล้วก็ไปเต้นตลาด
ไม่ ไม่ไหวว่ะ
คันเนื้อคันตัว
มีตลาดด้วยแถว
มันดีดมันแบบ
ตลาด
เหี้ยอะไรแม่ง
อันนี้คือดีหรือคัน
ดีดไอ้เหี้ยกูไม่ไม่อาบน้ำ
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยอ๋อดีแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
คือ ไปตรวจเยี่ยวไปว่ามึงอะไปไปตรวจเยี่ยวได้แล้ว
One hour later.